สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจัมโบ้วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องบิลค่าไฟฟ้าบอกอะไรเราบ้างนะครับเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามผมเข้ามานะครับว่าจะดูข้อมูลต่างๆในบิลค่าไฟฟ้าจะต้องดูอะไรบ้างข้อมูลต่างๆในบิลค่าไฟฟ้านะครับจะมี3ส่วนนะครับที่สำคัญนะครับ ส่วนที่1ก็คือเป็นข้อมูลของเราเองนะครับชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ที่ขอใช้ไฟฟ้าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าและ รอบจดหน่วยการไฟฟ้านะครับเราสามารถดูได้นะครับว่าการไฟฟ้ามาจดเลขมิเตอร์เราวันไหนเพื่อเช็คความถูกต้องส่วนที่2จะเป็นประวัติการใช้ไฟฟ้าของเรานะครับในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเราสามารถเช็คได้นะครับว่าเดือนที่ผ่านมา เราใช้ไฟฟ้าประมาณเดือนละเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถคำนวณได้นะครับว่าเดือนนี้จะตกประมาณเท่าไหร่ถ้าหน่วยของการไฟฟ้าสูงและ ต่ำกว่าปกติจากแต่ละเดือนที่ผ่านๆมาโดยเราใช้ไฟฟ้าประมาณเท่าเดิม นะครับในแต่ละเดือนตัวนี้เราก็สามารถแจ้งการไฟฟ้าเข้าตรวจสอบได้ส่วนที่3ก็คือส่วนที่คิดค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนประกอบด้วยค่าพลังงานไฟฟ้าค่าบริการรายเดือน ค่า FT แล้วก็ค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม ตัวนี้นะครับเราก็จะดูยอดรวมทั้งหมดที่การไฟฟ้า รวมมาให้เราจ่ายเราก็สามารถนำยอดนี้จะจ่ายออนไลน์หรือจะเข้ามา จ่ายที่การไฟฟ้า ก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ